กับสวัสดีนะครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพรพระ ชาแนล นะครับผม วันนี้เราก็จะพามาดูน้ำนะพี่ๆนะพามาชมน้ำนะฮะ มาดูน้ำนะหลังจากที่ฝนตกหลายวันฝนตก 2-3 วันนะฮะ ติดกันนะฮะเราก็จะพามาชมนะฮะน้ำว่าน้ำขึ้น เยอะแค่ไหนสูงแค่ไหนนะพี่ๆนะมาดูกันได้เลยนะฮะ ตามมาเลยนะฮะ นี่นะฮะพี่ๆจ๋า น้ำก็ขึ้นมาเยอะเลยนะพี่ๆนะ นี่นะครับคือบริเวณที่น้ำขึ้นนะฮะพี่ๆจ๋า อันนี้ห้วยพระคือนะฮะ น้ำขึ้นมาเยอะเลยนะพี่ๆนะ นี่นะฮะ น้ำขึ้นมาเยอะเลยนะฮะนี่ นะ อีกสัก ถ้าตกอีกนะถ้าตกอีกประมาณ2 วันนะฮะน้ำท่วมถนนตรงนี้แน่นอนนะฮะ น้ำจะท่วมถนนตรงนี้แน่นอนนะพี่ๆนะ นะฮะเราก็จะมาถ่ายให้ดูนะพี่ๆนะ เราก็จะมาถ่ายให้ดูนะฮะ ถ่ายให้ดูนะครับผม นะฮะ ถ่ายให้ดูให้ชมนะพี่ๆเนาะ เนี่ยบริเวณตรงนี้นะฮะบริเวณตรงนี้นะพี่ๆนะ นี่นะฮะน้ำขึ้นมาแล้วนะพี่ๆนะน้ำขึ้นมาปริ่มตรงนี้แล้วนะฮะ นี่นะฮะ นี่ พี่ๆจ๋าน้ำขึ้นมาถึงนี่แล้วนะฮะ นี่ถึงตรงนี้แล้วนะฮะ เพราะว่าถ้าตกอีกวันสองวันนะติดต่อกันนะพี่ๆนะ ไม่เหลือนะฮะ ไม่เหลือนี่ก็คือท่วมแน่นอนนะฮะตรงนี้นะฮะ ท่วมแท้แน่นอนตรงนี้นะพี่ๆนะ นะฮะเราก็จะแพลนกล้องให้ดูนะพี่ๆนะแพลนกล้องให้ดูนะ นะครับผม นะฮะบริเวณ บ้านของผมนะฮะบริเวณรอบๆบ้านนะฮะ บริเวณรอบๆบ้านคือบ้านผมติดห้วยพระคือนะพี่ๆนะ บ้านผมมันจะติดห้วยพระคือนะพี่ๆเนาะติดห้วยนะฮะ จะติดห้วยพระคือพี่ๆจ๋า นะฮะ นี่นะฮะรถวิ่งผ่านไปมานะฮะ รถก็จะเป็นถนนรอบหมู่บ้านนะครับพี่ๆนะถนนโซนนอกนะฮะอันนี้ก็จะเป็นสระโรงเรียนนะฮะเป็นสระของชุมชนนะพี่ตรงนี้นะตรงนี้จะเป็นสระนะฮะหน้าบ้านผมนะฮะ บ้านอยู่ตรงนี้นะฮะ บ้านอยู่ตรงนี้นะฮะตรงต้นไม้นี้นะฮะ ร้านตัดผมบ้านอยู่ตรงนี้นะฮะแล้วก็หน้าบ้านก็จะเป็นสระนะฮะ บริเวณนี้นะฮะบริเวณนี้ก็จะเป็นห้วยพระคือนะฮะ เอาไว้สำหรับแข่งเรือนะพี่ๆนะ นะครับ แล้วเราจะพาชมนะพาไปชมบรรยากาศนะฮะตรงนี้ก็ตอนกลางคืนก็จะมีคนมาตกเบ็ดนะฮะมีเพื่อนๆมาตกเบ็ดกันนะฮะ จะมีการมาตกเบ็ดนะฮะ ตกเบ็ดนะฮะอันนี้ก็จะเป็นเสาเหล็กที่เขาตกเบ็ดนะฮะ นี่เนาะ พามาชมบรรยากาศนะฮะพามาชมบรรยากาศน้ำนะพี่ๆนะ ว่าไปถึงไหนแล้วเนาะ นี่นะฮะ น้ำท่วมแล้วน้ำท่วมตรงนี้แล้วนะฮะ นี่ ก็จะมีผักบุ้งยืดน้ำนะพี่นะ <coughs> นี่พี่น้อง นะฮะ น้ำมาแล้วนะฮะ น้ำท่วมตรงนี้แล้วพี่ๆจ๋ามองไม่เห็นเราไม่ได้สนใจตรงนี้เนาะ นี่ ตรงนี้ก็คือมาแล้วนะจ๊ะพี่จ๋านี่ตรงนี้ขึ้นมาแล้วจ้ะ ขึ้นมาแล้วนะตรงนี้นะขึ้นมาแล้วนะขึ้นมาแล้วเนาะ น้ำขึ้นมาแล้วนะฮะ ตรงนั้นคือท่วมไปแล้วนะที่ตรงนั้นนะฮะนี่มันทะลุมานี่แล้วพี่จ๋าเดี๋ยวพามาชม ตรงที่น้ำมันจะเข้าสระนะฮะเพราะจุดตรงนี้คือจุดที่ต่ำนะฮะ จุดตรงนี้คือจุดที่ต่ำนะพี่ๆนะ จุดตรงนี้จะเป็นจุดที่ต่ำอ้าวน้ำมาแล้วจริงๆพี่ๆจ๋านี่ น้ำมาแล้วน้ำท่วมตรงนี้แล้วนะพี่ๆนะตรงนี้คือจุดที่ต่ำที่สุดนะฮะ ตรงนี้คือจุดที่ต่ำที่สุดนะฮะ นี่มีหอยโข่งด้วยพี่ๆจ๋าหอยปังหอยปังหอยปังหอยโข่งพี่ๆจ๋านี่หอยเชอรี่หรือเปล่า ไม่มั่นใจพี่ๆจ๋านี่ หอยเชอรี่นะฮะ ก็จะมีปลานะฮะปลาวิ่งว่ายอยู่นะฮะ พี่จ๋า ให้ดูเนาะ บริเวณรอบๆเนี่ยพี่จ๋านะฮะ ตรงนี้เป็นสระนะฮะ ก็ถ้ามันท่วมตรงนี้นะก็อยากให้ปลามันก็อยากให้ผักตบชวามันหลุดออกไปนะพี่ๆนะ ให้ผักตบชวามันหลุดนะฮะหลุดออกไปนะเพราะมันเยอะเกินนะพี่ๆนะเมื่อก่อนเนี่ย ไม่มีนะฮะจะไม่มี ผักตบชวานะฮะพอน้ำท่วมปีไหนเนาะถ้า แล้วก็ มันจะมีผักตบชวาลอยขึ้นมานะพอมาเข้าในสระแล้วพอเข้าสระแล้วมันก็ไม่ออกเลยนะพี่ๆนะ เราก็จะพามาดูตรงนี้นะฮะ พามาดูพามาชมพากันไปใส่ นะฮะ ก็ อันนี้นะก็จะประมาณนี้นะพี่ๆนะก็จะประมาณนี้เนาะก็พามาชมบรรยากาศนะฮะบรรยากาศน้ำนะฮะ โอ้เสียงฟ้าร้องแล้วพี่ๆจ๋าได้ยินเสียงฟ้าร้องไหม ได้ยินเสียงฟ้าร้องไหมฮะคือด้านหลังนี่คือ ขาวโพลนเลยนะฮะตรงจะฝนตกแล้วนะพี่ๆนะฝนตกแล้วด้านหลังคือฝนตกแล้วนะฮะ ด้านหลังคือฝนตกแล้ว นี่นะฮะ มาชมบรรยากาศเนาะพี่ๆจ๋า ด้านหลังนะพี่ด้านหลังก็คือ ฝนนะฮะฝนมาแล้วนะฮะเดี๋ยวสักแป๊บหนึ่งพอก็จะเข้าบ้านนะพี่ๆนะ นะ ก็พามาชมบรรยากาศนะพี่ๆนะบรรยากาศน้ำนะฮะ บรรยากาศน้ำนะครับ นะฮะยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับช่องพรพระ ชาแนล ด้วยนะพี่ๆนะ ฝากกดติดตามฝากกด Subscribe นะครับ ฝากกดกระดิ่งดำเพื่อแจ้งเตือนนะฮะเพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆกับทาง กับทางช่องอภร ช่องพรพระนะฮะพี่ๆนะ นี่น้ำเยอะจริงๆพี่ๆจ๋า กำลังถ่าย นะฮะมีพี่เขาถามว่าทำอะไรนะฮะก็บอกว่าเราถ่ายคลิปอยู่นะฮะ เนาะ นั่นแหละพี่ๆจ๋าก็มีนี่ปลา จุ๊บจับจุ๊บจับจุ๊บจับนะฮะ โอ้ย พี่ๆจ๋าเห็นไหมพี่ๆเห็นตัวเงินตัวทองไหมเมื่อตะกี้นี่ใครเห็นตัวเงินตัวทองบ้างนะฮะตัวเงินตัวทองมันโผล่มากินปลานะพี่ๆนะเข้ามาหากินปลาเนาะนี่แหละเขาโผล่เมื่อตะกี้พอดีถ่ายเห็นพอดีเลยพี่ๆจ๋า พรก็มองเห็นพอดีเลยนะฮะ นะตัวเงินตัวทองโผล่อยู่จุดนี้นะพี่ๆนะเขาโผล่อยู่จุดนี้นะฮะเขามาหากินปลานะฮะ นะเห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมพี่ๆนี่เห็นไหมปลานะฮะเป็นปลานะฮะ เราก็ไม่รู้ว่าเป็นปลาช็อกเกอร์หรือว่า มันหลายอย่างพี่ๆจ๋าปลาอยู่ในนี้นะฮะมีปลาสวายนะฮะ ปลาชะโดปลานิล ปลาตองนะฮะ มีทุกอย่างมีทุกปลานะฮะที่อยู่ในน้ำนี้นะฮะ บางทีมันก็หลุดมานะน้ำท่วมก็หลุดมา เนาะมันก็หลุดมานะฮะ มันก็หลุดมานะพี่ๆนะ นี่นะฮะ นี่แหละก็จะประมาณนี้แหละพี่ๆจ๋าโอเคพี่ๆจ๋าคลิปนี้เดี๋ยวพรจะขอยุติไลฟ์ไว้เพียงแค่นี้เนาะ ยังไงก็ฝากช่องพรพระชาแนลด้วยนะพี่ๆนะ ฝากเป็นกำลังใจให้กับด้วยเด้อ พี่คลิปนี้พรก็ขอ บ๊ายบายนะครับผม บ๊ายบาย สวัสดีครับสวัสดีครับ